เธอคือเทวดา เทวดา
นี่มีอะไรจะถามนิดนึงรู้ไหมนี่อะไร เก่งมากเลย แล้วรู้ไหมมันไว้ทำอะไร
ไว้ใส่หน้ามึงนี่ไง
ถุยจะบ้าเหรอหน้าอ้วกจะหล่อเหลาแบบนี้เว้ยนี่เฉลยเลยก็ได้นะนอกจากเอาไว้ใส่เดินแล้วเนี่ยมันยังสามารถถอนฟันได้
กูรู้ละทำยังไง
โอ้ยรู้แล้วเหรอไหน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  ได้ได้จะ stop นั่นนั่นนั่นแน่อย่าทำแบบนี้มันรุนแรงอาจจะไม่ผ่านเซ็นเซอร์
ก็อธิบายเลยได้ไหมฮะมากมายไม่ได้เรื่องในราวจริงๆเลยแกเนี่ย
อ่ะง่ายๆเลยเฉลยเลยนะ หรือเอาเชือกมาเส้นหนึ่งนะเอาข้างหนึ่งเนี่ยผูกไว้ที่หูรองเท้าแบบนี้ส่วนไปข้างหนึ่งเนี่ยก็ผูกไว้ที่ฟันลือไงพอผูกเสร็จปุ๊บเนี่ยง่ายๆเลยหรือก็เฟี้ยงรองเท้าไปนอกร้าน
แค่นี้เองเหรอ
ใช่แล้ว อ่ะแค่นี้เดี๋ยวฟันลือก็หลุดเอง
ทำแบบนี้ฟันจะหลุดมาได้ไงวะ
เอาต้องผูก
ได้สิ แบบนี้ไง เย้ แล้วอยากรู้นะว่าไอ้รองเท้าข้างนี้มันของใครฮะ
เฮ้ยคืออ้วไม่ได้ทำนะ
แต่ว่ารองเท้าเนี่ยเป็นของมันชัวร์
แล้วเคยได้ยินไหม ว่ารองเท้านั้นน่ะคืนสนอง
ถ้าถามแบบนี้ว่าไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ดาบนั่นคืนสนอง
อ๋อ อยากได้ดาบใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้
ลักษณะนี้ได้ทั้งรองเท้าทั้งดาบคืนแน่คุณสนอง
โอ้ กูได้ดาบแล้ว มึง ขอเวลานอกนะซอยตีนะ เฮ้ยก็ฝากไว้หน่อยไอ้สมองกวาง
อือหือไปปาหัวมันหรือไง
เปล่าก็จะได้วิ่งถนัดถนัดไง
เฮ้ย
ปวดฟันก็ไปหาหมอฟัน ง่ายๆแค่นี้ทำเป็นไหม
โอ้โห เล่นฟุตบอลกับเด็กผู้หญิงเนี่ยนะ ใช่ นี่ไงคุณพ่อ แต่เป็นคุณพ่อแบบพี่เป๊ะเออเป็นคุณพ่อนักกีฬาโอ้โหดูแข้งขาสิใหญ่โตท่าทางจะเตะหนักด้วยนะครับใช่ไหมครับ
ลองไหม
ขอบคุณครับได้ครับ
สำลีสำลีนี่ จะไหวเหรอ แข้งใหญ่มากเลยนะ
คราวนี้ล่ะ คุณพ่อในฝันที่แสนจะอบอุ่นของสำลีเนี่ยก็คงหายไปเหลือแต่คุณพ่อนักกีฬาสุดโหดโอ้ยรับรองเนี่ยสำลีเฟลสุดๆ
สำลี พร้อมไหม
พร้อมค่ะ เออเออยังไม่พร้อมค่ะ
เอามาออกมา นี่ นี่กี่นิ้วเนี่ยกี่นิ้ว
เจ็ดนิ้ว
เก่งมาก หลับตายังเตะบอลได้เลย ลืมตาสิลูก
ลูกเหรอ ได้ค่ะพ่อ
ยอดมาก เตรียมตัวนะ
สามีค่ะ ไอ้พี่เป๊ะค่ะคือว่าโกตันนะคะพอรู้ว่าสามีเอ้ยติดปากพี่เป๊ะ จะเตะบอลนะคะก็เลยให้สำรวมมาพามาหาสามี แล้วพี่เป๊ะค่ะ
แล้วแล้วมาหาผมทำไมล่ะครับ
คุณเป๊ะโชโอโปะแชะ คือแบบนี้ครับไอ้สมองกวงเพื่อนผมอ่ะมันปวดฟันทีนี้มันก็ไม่อยากไปหาหมอฟันไงก็เลยผมก็คิดได้ว่าให้คุณเป๊ะเนี่ยเตะบอลอัดที่หน้ามันหน่อยเออ
จะดีเลยธรรมดามก็ยับอยู่แล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับปกติหน้ายับอยู่แล้วโดนอัดเข้าไปอีกยิ่งหน้ายับเข้าไปใหญ่แน่เลยครับ
เออเออคุณพ่อเป๊ะครับ ผมว่าเตะฟุตบอลกับลูกสาวต่อดีกว่านะครับอย่าสนใจเลยครับสองคนนี้
คุณเป๊ะลองดูหน่อยมา
ไอ้งั้นลองดูก็ได้ แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
โอ้ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนิดนึงนะสมมติว่าเป็นผมเป็นไอ้สมองกวางนะอ่ะถอยถอยถอย ผมจะหลอกให้มันมายืนหน้าโกแบบนี้นะครับคุณพี่เป๊ะก็เตะใส่หน้ามันเข้าโกไปเลย
พร้อมนะ
เดี๋ยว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  แบบนี้ก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะสำนี
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แบบนี้ก็ไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
อย่างนี้ลูกพ่อลูกต้องช่วยกัน
รวมพลังหนึ่งสองสาม
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่กู ไอ้สมองกู
เออจะได้ช่วยได้หรือเปล่าไง
โอ้โห นี่สำลีสำลีจะไหวเหรอนี่ทำไมพ่อเป๊ะโหดขนาดเนี้ย
โหดที่ไหนสนุกดีออก พ่อเป๊ะคะพ่อเป๊ะมีอะไรมันๆให้สำลีเล่นอีกไหมคะ
เพียบ ไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำ
มวยโอ้
มอเตอร์ครอสก็ได้นะหรือว่าวิ่งมาราธอนไปกาฬสินธุ์เลย
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อ่าชอบใช่ไหม
บ้าตายนี่เล่นอะไรที่เหมาะกับเด็กผู้หญิงได้ไหมคะพี่เป๊ะคือแบบว่า
อะไรอ่ะ
เล่นขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายของ
ใช่ค่ะ
ได้ขายของก็ได้
พี่เป๊ะค่ะแต่สำรวมอยากเล่นมวยปั้มมากค่ะมวยปั้มเหรอพี่เป๊ะมวยปั้มนะคะมวยปั้มค่ะ
โอ้ยพี่สำรวมพี่สำรวมหืนไปแล้วหืนไปแล้ว
แต่ว่า เล่นขายของแบบพี่เป๊ะเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ
อืมมันก็ต้องสนุกสิพวกฉันเนี่ยเห็นแววสนุกแล้ว
มัตนายเจนิด มัตนายเจนิด
อย่างเงี้ย
จอนห้าร้อยหนีดีกว่า
ปล่อยแค่นะครับน้องน้องเพชรยังเด็กอยู่น้องเพชรยังสดยังสิงยังไม่เคยตกเป็นของใครมาก่อนขอน้องเพชรมีเมียทั้งสิบแปดคนแล้วค่อยตายได้ไหมคะ
หยุดยกมือไว้บนหัว
ไว้ เอาขึ้นไม่ได้หรอกครับเล็งตรงนี้กลัว
โทษที ไม่ใช่พวกคุณ ปล่อยมือเขาไม่งั้นโดนวิสามัน
ไม่สามารถเลยเหรอกลัวไปใหญ่เลย
อย่านะครับพวกเรากลัว
ไม่ใช่พวกคุณ
ถ้าอยากได้ตัวประกันคืนต้องทำตามข้อเสนอของพวกเรา
ใช่เราต้องการเฮลิคอปเตอร์และน้ำมันเต็มถัง
เฮ้ย อะไรกันนะคะอะไรกันคะเนี่ย
โจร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 ปล้นสวัสดิ์
จะเล่นขายของไง
ขายของ
โอ้ย
ใช่ ก็พวกเราเล่นเป็นพวกค้ายาเสพติดแล้วก็พี่เป๊ะเล่นเป็นตำรวจกำลังจะมาวิสามัญ
โอ้โหนี่จะบ้ากันหรือเปล่าคนปกติที่ไหนเขาเล่นขายยากัน
พี่กับลูกไง เล่นกันอยู่บ่อยๆเลย เขาจะได้รู้ไงว่าพวกค้ายาเสพติดเนี่ยจะต้องโดนลงโทษ
อุ้ยตายอุ้ยตายเล่นไปได้พี่เป๊ะครับไอ้สำลีมันเด็กผู้หญิงนะครับหาอะไรเล่นที่มันเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงสมัยนี้สิครับพี่
อะไรที่เหมาะสมกับผู้หญิงสมัยนี้ใช่ไหม ได้
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา